สวัสดีแฟนคลับ EverGlow และ Forever ทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวประจำวันที่ 15 มกราคม ปีพ.ศ. 2565 นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ รางวัลที่ได้นะครับสำหรับ EverGlow นะครับในปีพ.ศ. 2564 นะครับผมหรือปี 2021 นะครับว่า EverGlow เนี่ยมีรางวัลอะไรบ้างนะครับผม EverGlow เนี่ยได้เข้าร่วม งาน 2021 อาเซียนอาทิตย์อวอร์ดนะครับที่จัดขึ้นใน KBS Korea นะครับเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 นะครับผมและได้รับรางวัล Best Music Video Award นะครับผม ในวันที่ 2 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 เนี่ย EverGlow ได้รับรางวัล Best Music Video Award สำหรับเพลง Title First นะครับผมของซิงเกิลที่ 3 อย่าง Last Melody นะครับผมที่ปล่อยออกมาในเดือนพฤษภาคมและได้กล่าวกับผู้กำกับว่า ผลงานของ EverGlow เนี่ยที่ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มิวสิกวิดีโอนะครับผมฉันรู้สึกขอบคุณสมาชิกหรือ staff หรือทีมงานทุกท่านมากนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ EverGlow ได้ออกมากล่าวไว้นะครับผม รวมถึง member ทุกคนเลยนะครับ ส่วนสิ่งที่ EverGlow ออกมากล่าวต่อมานะครับผมก็คือเขากล่าวต่อว่าฉันรู้สึกขอบคุณแฟนๆที่เชื่อมั่นในตัวและสามารถสนับสนุนฉันเสมอ และฉันกลายเป็น EverGlow ที่จะตอบแทนคุณเท่าที่คุณรักเลย ได้โปรดมอบความรักให้แก่เพลง Pirate อย่างเราเรานะครับผมของ EverGlow แล้วต่อมานะครับใน stage หลักที่ตามมานะครับ EverGlow ได้แสดงเพลง title อย่างเพลง Pirate นะครับของมินิอัลบั้มที่ 3 อย่าง Return of the Girl นะครับเปิดตัวในวันที่ 1 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 นะครับมาพร้อมกับเพลง First นะครับผมเวที First แล้วก็ Pirate เนี่ยที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และพลังอันเป็น เอกลักษณ์ของ EverGlow นะครับดึงดูดสายตาสมาชิกได้รับ ความกระตือรือร้นให้กับผู้ชมด้วยนะครับการแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยที่มีเสน่ห์แล้วก็ มีการแสดงที่ล้นหลามในทางกลับกันนะครับผม EverGlow เนี่ยได้ comeback กับเพลง Pirate ในวันที่ 1 แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถบันทึกมิวสิกวิดีโอระดับสูงชาร์ตและยอดวิวเนี่ย MV ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ได้รับการบันทึกและชื่นชมจากแฟนๆนะครับด้วยเพลง Pirate เป็นเพลงที่แสดงออกถึงการสู่โลกใหม่แบบ dynamic นะครับผม นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ เป็นงานรางวัลของ EverGlow นะครับในปีพ.ศ. 2564 นะครับหรือปี 2021 นะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารกับ EverGlow หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ EverGlow นะครับผม